เอเดรียนคุณเอเดรียนจะมาหาคุณแม่
気をつけてね。
เอเดรียน เอเดรียน ไปไป เอริกมาคุณแม่จะเอริกจะเพิ่งใส่เสื้อให้น้องก่อนใส่เสื้อหนาวก่อนนะคะ พี่เอริกมารับใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเอริกทำอีกครั้งหนึ่งครับดูนะคะ
ครับ <laughs> น้องหัวเราะ รัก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 ไปไปไป ไปแล้วค่ะไปแล้วครับไปไปเร็ว
ขับคาราต่อ
อ่า
อยู่ค่ะไม่ได้ จะไป
อะไรไม่ได้คะ